อ่าสวัสดีครับอ่าเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวลองเป็นแผ่นแท้สักแผ่นนะอ่าเลื่อน นี่นะฮะ นี่เขาจะเลื่อนรอเลื่อนให้สุดก่อนนะครับค่อยค่อยดึงออกนะฮะ นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองแผ่นแท้นะ แท้สักแผ่นหนึ่ง นี่นะฮะ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ นี่เท่มาก นะฮะ เราเขาสแกนหาอ่ะได้แล้วเรากด play ครับ นี่นะฮะ อ่านแล้ว ใช้งานได้ปกติ นะครับอ่านทุกแผ่นนะแผ่นไลท์แผ่นแท้นะครับผม อันนี้แผ่นคอนเสิร์ตนะ นี่นะ
Mister Hughes called this.
อ่านไวมาก นี่นะ อ่าที่ผมใช้ลองตอนนี้เป็นเอ่อ Accuphase นะครับ พี สิบเอ็ด นะ นี่นะ เสียงดีมาก เร่งซ้ายเร่งขวาได้หมดเลยนะ สภาพสวยมากนะ high end สุดๆครับ อ่า โอเคครับผมสวยมากเสียงดีมากครับผมขอบคุณครับ